คือคือเรื่องพวกนี้บางทีมันมันไม่ใช่บางทีหรอกมันเป็นเรื่องธรรมชาติ เป็นเรื่องความ มีอยู่ในแต่ละคนในความเป็นมนุษย์เนี่ย เนินจันทร์ก็เหมือนกันถ้าอยู่ปุ๊บเนินจันทร์ฝ่อๆก็ไม่ดี จินตนาการจะน้อยไปคือไม่โรแมนติกอะเอางั้นแล้วกัน เขาบอกว่า <laughs> ที่ผมที่ผมบอกไปว่าไอ้ความความสำเร็จของคนเราเนี่ยมันจะมีด้านบวกกับด้านลบอยู่ ด้านด้านบวก อย่างคนที่มีเนินในมือเต็มเนี่ย เนินมือหนามือเต็ม มันจะมีพลังบวกของเขาอยู่พลังบวกมันจะมีหนึ่งความความปรารถนา ความอยากได้อะความปรารถนาเนี่ยพูดให้พูดให้ดูดีก็คือความความปรารถนา พูดภาษาชาวบ้านชาวบ้านคืออยากได้อยากมีอยากเป็น ถ้าพูดออกไปสาแบบ มันมากหน่อยก็คือโลภ อย่างเงี้ยคือคนเรามันต้องมีความอยากนะมันมันเป็นพลังขับแต่อยากพอดีพอดีเนี่ยมันก็เป็นแรงปรารถนาเป็นแรงขับเคลื่อนที่พอเหมาะพอดี อันถัดมาก็คือความกระตือรือร้นบางคนอยากก็อยากไปแต่ว่าไม่กระตือรือร้นถึงมาลืมๆเฉยๆก็ไม่ได้อะไรอีกอันหนึ่งปรารถนาคือถ้าเนินในมือเต็มเนินในมือดีเนินในมืออิ่ม มีพลังมีความหนาเนี่ยหนึ่งคือเรียกว่าพลังขับทางบวกมันจะมันจะมาครบคือหนึ่งความปรารถนาสองความกระตือรือร้น สามความเชื่อมั่น สี่ความรัก ห้าความโรแมนติก หกอารมณ์ทางเพศ เจ็ดความหวัง คนที่มีมือหนามีพลังมีความสมดุลเนี่ยจะมีพลังบวกครบ พลังเพศ ความโรแมนติกความปรารถนาแต่ถ้ามากไปนี่ก็เสียอีกเหมือนกัน พลังเพศมากไปพลังขับมากไปเสียอีกเหมือนกันโลภ ทีนี้พลังถ้ามือฝ่อๆมือบางๆเนี่ยพลังลบมันจะเยอะ พลังลบมีอะไร โกรธเดี๋ยวเอาใหม่โกรธเดี๋ยวสุดท้ายเลย <laughs> โกรธนี่เยอะที่สุดเลยนะ เอามีกลัว คนมือบางๆจะกลัวไม่รู้กลัวอะไร
กลัวบาป
<laughs> กลัวกลัวไปทุกเรื่องแหละไม่รู้ทำไมกลัวกลัวโน่นกลัวนี่กลัว หนึ่งกลัวสองเกลียดสามอิจฉา สี่มีอารมณ์อยากเขาเรียกว่าความแก้แค้นอะความรู้สึกจะเอาคืนอะ แล้วสุดอันถัดมาก็คือพวกงมงาย พวกโลภสุดท้ายก็คือโกรธ อันนี้คืออารมณ์ลบนะเพราะฉะนั้นถ้ามีอารมณ์พวกนี้เข้ามาเนี่ยพยายามเอาออก จริงๆมันสนับสนุนกันสองฝั่งนะอย่างอย่างอ่า ความปรารถนากับ ฝั่งลบนี่คือโลภแสดงว่าปรารถนาเยอะไป อ่ะความเชื่อมั่นกับความกลัว ถ้ามั่นมากมันก็มันก็มากไปก็ไม่ดีแต่ต้องมีความกลัวอยู่บ้างนะที่ผมส่งไปอ่ะความกลัวเนี่ยบางทีมันก็ทำให้เราป้องกันนะ กำแพงเมืองจีนเนี่ยเกิดจากความกลัวนะ นี้ผมส่งไปในห้องเขาเขาเขียนโพสต์แบบแซวๆเข้ามาบอกว่า โอ้ใช่เลยอาจารย์เขาบอกว่าเนี่ย ถุงยางอนามัยเนี่ยเกิดจากความกลัวเขาว่าเออก็จริงนะ <laughs> มันก็กลัวจริงๆนะกลัวกลัวท้องกลัวเอดส์กลัวเชื้อโรคกลัวอะไรก็แล้วแต่ ผมก็เลยแต่ว่าสิ่งมหัศจรรย์ถุงยางเป็นสิ่งมหัศจรรย์ใช่ไหม <laughs> บอกใช่ครับ อย่างเงี้ยแต่ว่ามันความกลัวเนี่ยต้องเขาเรียกเอาไปไปในมุมสร้างสรรค์นะได้ โอเคนะอารมณ์แก้แค้นใครอยากแก้แค้นนะ ทุกวันนี้ประเทศไทยไปไหนไม่ได้เพราะมีอารมณ์แบบนี้มันเยอะ ความต้องการเอาคืนความต้องการแก้แค้นความต้องการอย่างเงี้ย เลยไปไหนไม่ได้โกรธเกลียดอิจฉาแก้แค้น <laughs> มีหมดเลยครบ เอามันก็เลยอยู่อย่างเงี้ยเขียนกติกากันไม่เสร็จสักทีอ้าวไม่เอา <laughs> ไม่เอา ไม่ไม่ยุ่งกันเมืองอันนี้พูดให้ฟังโอเคนะอันนี้คือความได้มาตรฐานของเนินบวกกับลบมันจะมาอย่างนี้ทีนี้มันจะมาเรื่องของ ความได้มาตรฐานอื่นๆเรามาดูเรื่องของความสูงความต่ำของเนินไอ้พวกนี้ก็ไปทวนนะนะ พอเนินได้มาตรฐานแล้วเราก็จะมาเรื่องเส้น เรื่องการแบ่งเนินแบ่งเนินใครจำเนินได้หมดได้ยัง จำได้แล้วเนาะ เอาความหมายของอ่าของเนินถ้าใครมีทางโหราศาสตร์ด้วยก็จะได้เปรียบ จริงๆมันมันหลักเดียวกัน มันเรื่องเดียวกันนั่นแหละ ความหมายของเนินกับความหมายของดาวในเนินอ่ะก็คือความหมายทางโหราศาสตร์เหมือนกัน อย่าง ดาวจันทร์ มีไหมดาวจันทร์ในทางโหราศาสตร์ มีใช่ไหม ดาวจันทร์เนี่ยคือดาวของความอ่อนโยน <coughs> ความเกี่ยวข้องกับแม่น้ำความเกี่ยวข้องกับทะเลความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ ความเกี่ยวข้องกับการเกิดการงอกงามการเจริญเติบโตเขาเรียกว่าเนิน สุภะ ที่เขาที่ภาษาเทศเขาบอกว่าสุภะอะไรนะสุภ สุภโศกสุภโลกมีอะไรสุภโศกมีด้วยอ่ะ <laughs> สุภ คือสุภะก็คืออะไรที่มันดีอ่ะ อ่าความดีงาม สุภเลิกเนี้ยแสดงว่าเลิกดีมาก นะอย่างเงี้ยคือความหมายของเนิน จำให้ได้ให้หมด ผสมเอาอีกก็ยังได้นะผสมทางอย่างผมผมผมจำอย่างนี้นะ แต่บอกว่าไงผมผมก็จำจำหลายอย่างมากบอกไม่ถูก คืออย่าง อย่างผมมาอ่านเนินจันทร์ ผมจะทำรูปผู้หญิงนั่งห้อยขาอยู่บนพระจันทร์อย่างเงี้ย พระจันทร์อ่อนๆมีทะเลสวยๆแล้วก็ผู้หญิงนั่งห้อยขา ที่มันโรแมนติกอะอารมณ์สะดวกสบายอารมณ์อ่อนโยนอารมณ์แบบเพ้อฝัน ความสวยงามเรื่องต่างประเทศด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย พอมาเนินอังคาร ในทางในทาง ในทางอ่าโหราศาสตร์คือ มันค่อนข้างลำบากนะเรียกว่าเหมือนดาวอังคารเหมือนเนินอังคารเนี่ยลำบาก
ว่าขยันให้ทายอังคาร
อ่า
ทำงาน
เขาผมเอากระบือเอาควายเนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์ของเนินนี้
เขาสร้างมาจากกระปูแอบตัว
<laughs> เพราะว่ามันมันหนักมันหนักแต่ว่ามือเนี้ยทีนี้มันจะมีความหมายทางโหราศาสตร์ว่าเป็นเนินราหู ราหูนี่คือถ้าคุณไปอ่านความหมายของราหูในเชิงโหราศาสตร์ราหูนี่เป็นเป็นอะไรที่แบบมีพลังมากแปลงร่างได้ มืดได้สว่างได้ บางอย่างทำให้โชคดีได้อ่าอย่างเงี้ย ความหมายของราหูเพราะฉะนั้นถ้าอยู่ปุ๊บถึงบอกว่าตรงตำแหน่งราหูตรงตำแหน่งเนินเนี้ยมันมีเส้นอยู่ตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยกลายว่าความมืดเป็นความสว่าง ความยากเป็นความง่ายก็คือเส้นที่เป็นมรดก อ่าถ้าเส้นมรดกลากขึ้นมาหาเนินอาทิตย์ก็ยิ่งโชคดีใหญ่เลย
แล้วก็เป็นเส้นล่างได้ไหมคะอาจารย์
เป็นลาภลอย มันมันไม่แน่ไม่นอนนะแต่มันได้อะ
จำนิทานได้ไหมน้องอยู่
<laughs> มีนะผมผมผมเอาไอ้บทความเนี่ยไปอยู่ในเว็บผมก็มีเรื่องนิทานของดาวอ่ะของเนินอ่ะ ในมือมีลองไปอ่านดู เนี่ยก็พยายามหาวิธีจำเอา เนี่ยผมกำลังมีเส้นนี้อยู่ตอนเนี้ย แต่ไอ้เรื่องสร้างเส้นนี่สร้างได้จริงๆนะ สร้างได้จริงๆนะ ใครอยากเปลี่ยนเส้นลายมือตัวเองบ้างแต่ที่เปลี่ยนก็ต้องรู้นะว่าจะเปลี่ยนไปทำอะไร <laughs> เพราะว่าคือคืออย่างผมเนี่ย ของผมมีเมื่อก่อนเนี่ยเส้นใจผมมันสั้นนี่ไง เดี๋ยววันนั้นนะผมถ่ายไปแล้วล่ะผมผมเขียนไปในเว็บแล้วล่ะ ตามอารมณ์ตามใจ ใจไม่หนักแน่น เลิกสูบบุหรี่ไม่ได้สักที ก็เลยมาตั้งเป้าเลิกสูบบุหรี่ เส้นมันขึ้นใหม่ได้จริงๆแล้วพอมาถึงปีที่แล้ว มันมีเส้นนี้ขึ้นมาไอ้เส้นราหูเนี่ยเดี๋ยวมาดูก็ได้ตอนพัก ผมก็โชคดีจังเลยมีอะไรเข้ามาแบบพิเศษพิเศษมาก เส้นนี้มันไม่เคยมีนะปกติมือผมมันแข็งๆไงมือแห้งๆด้านๆมือแข็งๆผิวหยาบๆ
อาจารย์แบให้ลูกศิษย์ดูบ้างสิคะ
อาจารย์ แม่อาจารย์ขีดขีดนำเส้นแบบ
ขีดนำเส้นส่วนหนึ่ง ขีดนำเส้นส่วนหนึ่งคือบางอย่างเนี่ยเราสังเกตมือปุ๊บเนี่ยถ้าเราเริ่มเห็นอะไรที่มันเป็นสัญลักษณ์ที่ดีแหละเราเติมเข้าไป เติมนำอย่างเงี้ยเส้นอาทิตย์ผมมันไม่ต่อนะ
เราก็ต้องดูเส้น
เส้นอาทิตย์ผมไม่ต่อนะตอนนี้ผมเริ่มลากมันเริ่มต่อละ ผมจะเริ่มเป็นคนดังละ เริ่มเป็นคนสำคัญละ เส้นพุธผมก็ยังขึ้นมาไม่ถึง ตอนนี้ผมจะพยายามลากให้มาถึงภายในปีสิ้นปีเนี้ย พอถึงตอนนี้ปุ๊บผมก็รวยละ ตอนนี้ก็รวยอยู่แล้ว <laughs> แต่รวยได้อีกไงเนาะรวยได้อีกไม่เป็นไรยังมีตุ่มว่างๆอยู่หลายใบ เดี๋ยวจะเติมเข้าไป
ส่งใส่เงิน
หนูก็เส้นอาทิตย์สวยทำไมไม่รวยสักทีคะอาจารย์
อ่ะมันมันอาทิตย์มันมันแล้วแต่เราด้วยนะเราจะเราจะโฟกัสไปที่เรื่องใด
ตัด
อ่ะคำว่าอาทิตย์คือความสมหวัง แต่ถ้าไม่มีเส้นตัดเลยอ่ะอาทิตย์สมหวังคำว่าอาทิตย์คือความ ได้ในสิ่งที่หวังหรือตั้งใจ คุณจะตั้งใจในเรื่องอะไรก็แล้วแต่มันก็จะได้ในเรื่องนั้น
แต่มันก็ถูกตัดนะคะ
ทีนี้การตั้งใจแล้วเนี่ยมันจะได้มากได้น้อยเนี่ย มันก็มีเขาเรียกว่ามีพลังไง พลังขับไหมเหมือนคุณเป็นรถญี่ปุ่นอ่ะเขาเขาเขียนเขียนไว้ให้ประมาณวิ่งได้เต็มที่ร้อยหกสิบกิโลอย่างเงี้ย มันก็ได้เท่านั้นแหละแต่ถ้าคุณไปซื้อรถเบนซ์รุ่น E เขาเขียนไว้สองร้อยห้าสิบกิโลอย่างเงี้ย คือศักยภาพไงของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันนะ ของคุณมันร้อยหกสิบคุณไปเหยียบสักร้อยแปดสิบก็พังแล้ว แต่ถ้าของเขาสองร้อยห้าสิบเงี้ยโอ้คุณขับสองร้อยสบายมาก ไม่มีปัญหา อ่ะมาต่อถึงถึงเรื่องของเนินนะเนินนี้ไปไปหาเอาเพราะว่าเนินนี้ เนินนี้จะเป็นพื้นฐานในการพยากรณ์ทั้งหมด เนินจะเป็นพื้นฐานในการพยากรณ์ทั้งหมดที่ผมบอกว่าอย่างเนี้ย ทำไมถึงบอกว่าเนินถ้าเนินอย่างเงี้ยเนินสมบูรณ์ดีอยู่ปุ๊บมีเส้นอันนี้เนินจันทร์ก็ไม่ค่อยสวยนะเนินจันทร์เขาเว้าไปนิดนึงเห็นไหม ถ้าเนินจันทร์เขาเต็มเต็มมาอย่างเงี้ยอิ่มอิ่มมาอย่างเงี้ยโอเคจะได้เปรียบละถ้าเนินจันทร์อิ่มอิ่มเต็มเต็ม ผิวสดใส มีเส้นวาสนาเกิดจากประมาณเนินอ่อนโยนลากขึ้นมาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยรวย แน่ๆ <laughs> ก็มีสองมือแล้วก็แบบ โอเคเลย อันนั้นคือหลักเฉยๆนะ หลักเฉยๆนะว่าเป็นอย่างนั้น ถ้าอ่ามันจะมีข้อแม้แต่ว่าถ้าเส้นนี้ ไม่ถูกตัด ถ้าเส้นนี้ ไม่ถูกตัดถ้าเส้นนี้ไม่เป็นเกาะถ้าเส้นนี้คมชัดสีสวยงาม ในขณะเดียวกันเส้นใจเขาเนี่ยก็ต้องไปตรงนี้ด้วย มาที่เนินพฤหัส แสดงว่าเขาควบคุมในสิ่งที่เขา ให้มันเป็นเนี่ยไปตามแรงปรารถนาในทางที่ถูกที่ต้อง แต่ถ้าเส้น อย่างมือเนี้ย เส้นนี้มันอาจจะลงไปในร่องเปลืองเนี้ยมันก็ได้อยู่นะแต่มันก็อาจจะได้ก็เรียกว่าได้ครึ่งเสียครึ่งอะไรประมาณนั้นอ่ะ ถ้าได้เป็นอย่างนี้แล้วจะอยู่ปุ๊บถ้าเส้นอาทิตย์ก็สวยเนินอาทิตย์ก็สวยไม่มีเส้นเสียหาย ข้าก็ถามว่าจะได้สักร้อยล้านไหม ก็อย่าเพิ่งตอบ <laughs> ถามว่าตอนนี้ทำอะไร อ่ารับราชการอยู่ ตั้งใจจะลาออกมาทำธุรกิจไหมบอก ตั้งใจบอกโอเคถ้าอย่างนั้นได้ ถ้าอยู่หนูหนูตั้งใจจะทำราชการตลอดชีวิตเลย มันไม่ได้หรอกคุณเป็นถึงอธิบดีเงินเดือนเท่าไหร่ เอาผมให้เลยแสนหนึ่งอ่ะ แสนหนึ่งคูณปีดิ อ่าก็สิบสองแสนก็ล้านสอง รับราชการ สามสิบปี ก็สามสิบล้านมันจะได้ร้อยล้านได้ไงคุณไอ้เงินเงินล้านหนึ่งที่คุณได้ต่อปีเนี่ยอ่าคุณก็ต้องจ่ายโน่นนี่นั่นอีกเยอะแยะผมให้เลยสักครึ่งหนึ่งเลยเหลือสักห้าแสน ห้าแสนห้าแสนสิบปีก็ห้าล้าน ใช่ไหมยี่สิบปีก็สิบล้านสามสิบปีก็สิบห้าล้านโอ้ไม่ได้ ยังไงก็ไม่ได้ร้อยล้าน ถ้าไม่ทำอย่างอื่นนะก็บอกโอ้ตอนนี้เงินเดือนได้จริงแต่ว่าไปเล่นหุ้นด้วยไปลงทุนอย่างอื่นด้วยโอเค
เก็บงบประมาณด้วย
<laughs> อ่ะเดี๋ยวผมเบรกผมเบรกตัวนี้แป๊บนึงนะตอนนี้อยู่ที่เนินอยู่นะ